นี่จ้ะเบิ้ง สะออนมองนี่เลยเดี๋ยวเบิ้งขาด้วยจ้ะ ขาใหญ่ครับพี่น้อง อืม จ้าเฮ้ยสันสาบลาบจ้ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปค่ะทุกคนวันนี้ที่พาทุกคนมาเข้าป่าเหมือนเดิมนะจ๊ะ ที่พามาส่องป่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ส่องเห็ดที่ทิพจองไว้นะคะทุกคนเห็ดที่ทิพจองไว้ว่าโตหรือยังนะคะ ดอกเล็กๆนะคะ ตอนนั้นทิพเจอ ดอกเล็กๆทิพก็เลยเอาใบไม้ปิดไว้ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเขาโตหรือยังนะคะ เดี๋ยวดู โตหรือยัง ทุกคนดู ดู เห็ดขึ้น เห็ดขึ้นอยู่ ตรงริมแม่น้ำค่ะทุกคนดู โอ้ย ดู เอาไหมยังไม่เอานะ นี่จ้ะ เบิ้งจ้ะพี่น้องจ้ะเบิ้ง อืม นี่ นี่อีกจ้ะ นี่เห็นไหมนี่จ้ะ อุ้ย อันนี้ใหญ่แล้วนะโตแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้ะ อืม ไปต่อจ้า คุณ นี่ ป่าเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ชุ่มชื้น ฝนตก ฝนตกที่เมืองทิพย์ตกบ่อยมากนะคะป่าไม่แห้งนะคะป่าที่ทิพย์อยู่นะคะแล้วก็มีแสงแดดเนาะแดดส่องลงมาเห็ดเขาก็เกิดได้ค่ะทุกคน ป่าไม่แห้งค่ะดู เมื่อคืนฝนก็ตกนะคะทุกคนที่เนี่ยที่เมืองที่ทิพย์อยู่นะคะ ฝนก็ตกเมื่อคืนเนี้ย อากาศเย็นดี ป่าชุ่มชื้นนะคะไม่แห้งเนาะ ดูค่ะ นี่ ไปกันเลยค่ะ ว่ามื้อนี้จะหมานบ่เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้จะหมานหรือเปล่าเนาะ นี่ป่าเป็นแบบนี้จ้ะ ป่าอยู่ในเมืองคนมาเดินออกกำลังกายมาเดินเล่นกันค่ะทุกคน หุย ทุกคน อุ้ยอุ้ยทุกคน พี่น้องเอ้ย ดอกบางใหญ่นึงจ้ะโอ้โหนี่อีก นี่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 อีกปาดปาดที่โตปาดที่โต เดี๋ยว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 ให้เบิ่งตรงนี้จ้ะ นี่ดอกใหญ่ใหญ่จ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เก็บเลยจ้ะ เบิ่งเก็บดอกใหญ่ก่อนแล้วกัน <laughs> ดอกแรกที่เจอใหญ่มาก นี่จ้ะเบิ่ง นี่เอาไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะปิดไว้ก่อนจ้ะ อันนี้เอาเลยเนาะมึงขายาวๆ นี่จ้ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งตรงนี้ไหมโอ้ยสะอ่อนไหมจ้ะ ตรงนี้ไหม สะอ่อนจ้ะนี่ อืม อืมเห็ด เห็ดจะขึ้นตามทางเดินจ้ะทุกคนจ้ะ อืม อืม อืมสะอ่อนมองนี้ไหมเดี๋ยวเบิ้งขาด้วยจ้ะ ขาใหญ่ครับพี่น้อง นี่จ้าทุกคนจ้ะ เห็นบ่ แหกหมานจ้าแหกหมาน แต่ทิพเอาไปตัดขาบ้านนะจ้ะเนาะ แต่ทิพก็เอา เอาเศษดินเศษอะไรเขากลับมาคืนสู่ป่าเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวทิพจะเอามา ปลูกไว้ป่าใกล้บ้านแบบนี้เลยทุกคน เวลาหาเห็ดมันจะได้มาใกล้ๆเนาะไม่ต้องไปไกล ไปต่อจ้ะทุกคนไป นี่ค่ะจุดที่หนึ่งจ้ะ นี่ มันจะความเจริญเติบโต เริ่มโตแล้วแต่ยังไม่โตเยอะนะคะ เดี๋ยวดูดอกนี้จ้ะ ดอกนี้จ้า นี่ ดอกนี้โตแล้วจ้ะ เอาดอกหนึ่งนะจ้ะเนาะ ดอกในโตก็เอาดอกนั่นจ้ะเนี่ย ปิดต่อจ้ะปิดอีก ปิดไว้ก็ได้นอกอีกนิดนึง นี่จ้ะ นี่อีกจ้ะ ที่ที่ปิดไว้นะจ๊ะ โตแล้วจ้าใหญ่แล้วพี่น้อง ไปต่อจ้ะทุกคนจ้ะ นี่นี่ก็มีอีกนะทุกคนนะเห็นไหม อุ้ยทุกคนเห็นไหมคะ นี่ ไปต่อจ้ะ ได้สองดอกจ้าแหกหมาน <laughs> แหกหมานแล้วจ้ะ ไป มีอีกจุดที่ที่ มี ที่ปิดไว้หลายจุดเลยนะทุกคน ตามเก็บเอ่อ ตามเก็บจุดที่ที่ปิดไว้เลยเนาะจ้ะเนาะ ไป นี่ใช่หรือเปล่า ปิดเองลงเองนะคะ <laughs> ปิดเองลงเองจ้ะ อุ้ยท่านยังไงปันไดจ้ะเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ ปิดไว้อีกจ้ะ ยังไม่โตนะจ๊ะจุดนี้ เนี่ย นี่จ้ะท่านไม่โตจ้ะ ปิดไว้อีก อืมเบิ่งเลยจ้ะ เปิดให้ดูอุ้ยทุกคน นี่แหละจ้ะ นี่แล้ว โอ้ แสงแดดแดดส่อง อืม นี่แหละจ้า เก็บได้เลยเนาะ เก็บเอาเฉพาะใหญ่ๆนะจ๊ะ นี่ จ้า นี่แล้วนะ นี่อีกจ้ะ มาตัวนี้อีกจ้ะทุกคนนี่ ปิดไว้ นี่ เอายังไม่เอา ไม่เอาจ้ะปิดไว้ก่อนท่านี้ นี่อีกทุกคนเพียบ ดอกเล็กๆนู่น กำลังขึ้น เพียบเลยจ้ะ ไปต่อจ้ะทุกคนจ้ะ ตรงนี้อีกจ้า ไหนล่ะ <laughs> ลืม ลืมมองจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ อู้ยังแค่นี้ไงจ้ะตรงนี้ มีโตหรือยัง อืมใหญ่ละจ้ะ น้องจ้ะใหญ่แล้วเอาเลยนะจ๊ะเนาะ ปิดไปอีก ตรงนี้อีกจ้ะ ไหนล่ะ ลืมมองปิดอุ้ยไงล่ะจ้าเนี่ย ไงแล้วจ้ะนี่ เบิ้ง ขาจ้ะ ปิดเสื้อไว้กัน มีอีกบ่ ตรงไหนล่ะ ตรงไหนที่เราปิดไว้ อุ้ยเห็ดอันนี้ก็มีจ้ะเบิ่ง ไหนนี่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 ตรงนี้จ้ะ คน ตรงนี้จ้า นี่ อืม ปิดไว้งามมันยังงามเลยจ้ะเบิ่ง ขา อวบ อันนี้บ่เอาจ้ะปิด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 ไปอีก เนี่ย มาต่อตรงนี้จ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวที่จะให้เบิ่งจ้ะจ้ะ อยู่ใต้หญ้าจ้ะทุกคนจ้ะงามงาม นี่จ้ะ เบิ่งอันนี้ เอาเลยนะจ้ะเนาะเบิ่ง ขายาวอยู่ เบิ่งจ้ะเบิ่ง อุ้ยเบิ่ง อันนี้ยังหน่อยอยู่เนาะจ้ะเนาะผ่านไปเนาะ นี่จ้ะมาเบิ่งตรงนี้ เออมาจ้ะเอ้ยสั้นสาบปราบจ้ะ อืม แมงมุมจ้ะแมงมุม เอาหรือว่าเอาขางามงามนะจ้ะเนาะ ไว้ก่อนจ้ะ งามคัก นี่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 เอาตรงนี้จ้ะทุกคนจ้ะ นี่หญ้า หญ้าบัง อืม ตรงขาดอกไงล่ะจ้ะ ป๊าดนะ เป็นจีน้อยๆจ้ะ เป็นเป็นจีอี อันขาดอกง่ายเลยจ้ะ นี่จ้ะ มึงอันนี้ง่ายเลยจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่กลัว นั่งทับเห็ดจ้ะจ้ะนั่งทับเห็ดจ้ะป้าพี่พี่อีก มึงมึงเห็นบ่จ้ะ อยู่ใต้หญ้าจ้ะพี่น้อง นี่อีกจ้ะ ขึ้นรอบหญ้านี่เลยจ้ะ มึง นี่อีกบ่ ขึ้นอยู่ใต้หญ้าจ้ะ มึง เป็นจีเป็นจีหลายหลาย อันนี้จองไว้ก่อนนะจ้ะเนาะ เนี่ย เพียบเลยป้า นี่จ้ะ จองไว้เดี๋ยวพามาเก็บนะจ๊ะ อืม ปิดไว้ก่อนจ้ะปิดไว้ก่อน นะจ้ะนะ เดี๋ยวพามาเก็บจ้ะ มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้ยนี่ดิ นี่ นี่จ้ะ ปาด เฮ้ยนี่จ้ะ มามามา ดอกนี้ใหญ่ละจ้ะ อืม มา มาต่อตัวนี้จ้ะทุกคนจ้ะ อุ้ยดอกใหญ่เลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ อืม เบิ่งงามงามจ้ะ อืม เบิ่งอันนี้จ้ะ งามแล้ว อืม จ้าติดกัน มีอีกบ่ทุกคน ทำไมจะมีแค่นี้มันต้องมีพวกสิ มันต้องมีหมู่เนาะจ้ะเนาะ ไปไปต่อจ้ะ นี่เจออีกแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ แต่เจอห่างๆจ้ะทุกคน อ๋อ นี่จ้ะนี่ต้น อันนี้ไว้ก่อนนะจ้ะเนาะ ไป เจอห่างๆดอกสองดอก ทำไมมันมีห่างจังเลยหรือมีคนมาเก็บก่อนหน้าเรา <laughs> ก่อนหน้านี้น่าจะมีคนมาเก็บไปแล้วนะ ทุกคน มาเก็บขี้เก่าเขาจ้ะเลยได้เจอหมองแล้วดอกสองดอก <laughs> จ้ะอีกจุดหนึ่งจ้ะ อืม เก็บเลยนะจ้ะเนาะ ขายาวอยู่จ้ะ เก็บเลย นี่จ้าที่ได้ เก็บเพิ่มถึงเลยด้วยจ้า ไปต่อจ้ะทุกคนจ้ะ ไปต่อจ้า ไป โอ้ยนี่อีกจ้าทุกคน ไปเลยนะจ้ะเนาะ ลมพัด เย็นเย็นจ้ะทุกคน อืม นี่จ้า งามอยู่จ้ะ มีอีกไหมอุ้ยนี่เด้ จ้า ปิดไว้อืมยังอีกดอกหนึ่งด้วยจ้ะ ปิดไว้ก่อนเนาะ มีอีกไหม มีอีกไหม อืมจ้ะป่า เขาจะมีต้นเบิร์ดขาวๆอย่างเงี้ยจ้ะ จะมีเชื้อเห็ดมันปูจ้ะทุกคนเนี่ยต้นเบิร์ดขาวๆ เนี่ย เห็นไหม ไปต่อจ้ะทุกคนจ้า หาเห็ดตามริมทาง <laughs> ก็หมานอยู่จ้ะหมานอยู่ นี่ค่ะทุกคนเห็ดที่ได้นะคะ เก็บเห็ดสองวันนะคะทุกคน ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสวยไหมคะ ขาอวบๆใหญ่ๆค่ะทุกคนดู แบบนี้อร่อยค่ะเนื้ออร่อยเก็บไว้กินเองนะคะไม่ได้ขายเนาะ ค่ะก่อนจบคลิปทิปก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้กับทิปนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย